สวัสดีนะครับ คลิปนี้เรามาให้ชมนะครับ เป็น dmax สี่ ประตู นะครับ ติดตั้งเป็นชุด สิบสอง นิ้วหลังเบาะนะครับ มาฟังเสียงกันครับ
หัวใจเหี่ยวแห้งหมดแรงลงไปทุกวัน ให้อยากจะมีหัวพันมีลูกชายต้องสลายเลิกฝัน ไปเล่นงิ้วดีกว่าได้แต่งหน้าแต่งตาทุกวัน ไม่ใช่หน้าของฉันไม่ใช่หน้าลาวหน้าของเต้าบุญจีน จำต้องสู้ทน
คันนี้มีลำโพงหน้ารถด้วยนะครับ
อยู่บนเวที ก็ยังดีได้เต้นกินรำกินไม่ได้ขอ ให้เรียกศิลปิน โอ้แม่นางหูยินของงิ้วลาวเจ้าจงรอหลังโรง รอหลังโรงนะน้องเด้อสั่งข้าวเหนียวส้มตำมารอเลย เดี๋ยวนี้ฉากสุดท้ายแล้วเนี่ย จะได้กลับบ้านแล้ว หัวเขียว โคราชาโคราชา ราชาของโคทั้งปวงโคราชาโคราชา ราชาของโคทั้งปวง ไม่ใช่โคนำทางอีสานไม่ใช่ละโคมีปัญหาเป็นโคราชเดินสารา ราชาของโคทั้งปวงโคราชาโคราชา
โอเคนะครับ เรามาดูชุดโปรโมชั่นชุดนี้กันเลย คันนี้เป็นชุดโปรโมชั่นชุดนี้นะครับ สามหมื่นหกพัน บาทนะครับ สามารถแคปหน้าจอ แล้วก็เข้าไปจองคิวได้ที่เพจเครื่องเสียงรถยนต์ชลบุรี Ks Sound ได้เลยนะครับ sub bass เป็น สิบสอง นิ้ว แบรนด์ X สาม นะครับ เสียงกลางคู่หน้าเป็น แปด นิ้ว แบรนด์ X สาม นะครับ ขนาด อ่า เป็น phase plug นะครับ แปด นิ้ว Grow Series นะครับ แหลมจาน Grow Series คู่หน้า คู่หลัง อี เอ็กซ์ สาม นะครับ หกจุดห้า นิ้ว อี เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็กระจังหน้าแถมฟรีนะครับ เป็น หกจุดห้า นิ้ว อี เอ็กซ์ นะครับ แหลมจาน สองศูนย์สอง นะครับ สนใจก็จับจองคิวได้เลยติดชุดนี้ติดตั้งเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นนะครับ สิบนาฬิการับรถประมาณหนึ่งทุ่มโดยประมาณประมาณนะครับ โอเคนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ